นี่คือวิกฤตที่ประเทศไทยต้องเผชิญในปี 2563 ปิดทองหลังพระตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในฐานะหน่วยงานหนึ่งของสังคม และหน่วยงานที่ประยุกต์ใช้แนวพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชน และบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคม ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม จึงระดมทรัพยากรทั้งหมดที่มี ทั้งองค์ความรู้ ประสบการณ์จากการทำงานที่ผ่านมา บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ และงบประมาณ ทำงานอย่างเต็มกำลังร่วมกับชาวบ้าน และหน่วยงานภาคี สร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน การทำงานของปิดทองหลังพระทำให้ประชาชน 14,260 ครัวเรือน ในพื้นที่ดำเนินการ 12 จังหวัด มีรายได้เพิ่มขึ้น 426 ล้านบาท จากผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ทั้งคุณภาพ ปริมาณ ชนิด และราคา เน้นบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการ และภาคีในการพัฒนาแหล่งน้ำ ได้พื้นที่รับประโยชน์เพิ่มขึ้น 33,171 ไร่ ครัวเรือนรับประโยชน์เพิ่มขึ้นอีก 14,260 ครัวเรือน เกษตรกรสามารถทำการเกษตรต่อเนื่องได้ทั้งปี และคนในชุมชนมีน้ำอุปโภคบริโภคอย่างพอเพียง การพัฒนาอาชีพพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้ได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาดทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น 426 ล้านบาท จากผลผลิตคุณภาพ เช่นทุเรียน มะพร้าว ผัก แพะ และไก่ การฟื้นฟูป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพ ให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน ปลูกป่าตามแนวกันชนป่าห้วยขาแข้ง 3.6 กิโลเมตร ในจังหวัดอุทัยธานี ปลูกป่าเหนืออ่างเก็บน้ำเสริม 4 ไร่ 1,500 กล้า ในจังหวัดอุดรธานี เมื่อเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ปิดทองหลังพระได้เพิ่มความเข้มข้นการทำงาน เพื่อให้ทันสถานการณ์และวิกฤตการณ์ของประเทศ ด้วยโครงการบรรเทาผลกระทบเศรษฐกิจฐานราก จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นำร่องใน 3 จังหวัด ช่วยเหลือผู้ว่างงานจากโควิดได้ 369 คน การซ่อมแซมแหล่งน้ำในโครงการ 107 แห่ง ยังช่วยให้คนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้นรวม 217 ล้านบาท การทำโครงการประยุกต์ใช้แนวพระราชดำริในพื้นที่ที่มีปัญหาการค้าและการลำเลียงยาเสพติดบริเวณชายแดนภาคเหนือ มีผู้ผ่านการอบรมตามแนวทางสร้างคนเพื่อสร้างโอกาสและทางเลือกให้กับคนในพื้นที่ ทำให้เกิดโครงการพัฒนาเร่งด่วน 82 โครงการ ปิดทองหลังพระขยายผลการดำเนินงานด้วยการสร้างต้นแบบการพัฒนาใน 3 หมู่บ้าน 3 จังหวัด เกิดพื้นที่รับประโยชน์จากการพัฒนาระบบน้ำ 942 ไร่ มีครัวเรือนรับประโยชน์มากถึง 1,508 ครัวเรือน ผลการดำเนินงานกว่าทศวรรษที่ผ่านมาทำให้เกิดประโยชน์กับราษฎรจำนวน 82,486 ครัวเรือน ในพื้นที่ดำเนินการ 12 จังหวัด เพิ่มพื้นที่รับประโยชน์จากน้ำ 38,886 ไร่ มีรายได้เพิ่มขึ้นรวม 3,102 ล้านบาท จากการเกษตร พัฒนาอาชีพ การรวมกลุ่ม และเชื่อมโยงการตลาด ปิดทองหลังพระเชื่อมั่นในศักยภาพและความสามัคคีของคนไทย ที่จะสามารถก้าวข้ามพ้นวิกฤตการณ์ไปได้ เราจะเข้มแข็งไปด้วยกัน